สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องออสตอรี่เล่าทุกเรื่องนะคะ วันนี้ช่วงอเข้าครัวพาเพื่อนๆมาทำไก่ย่างค่ะ แจกสูตรซอสหมักค่ะเพื่อนๆซอสนี้สำหรับหมักไก่ย่างก็ได้ซี่โครงหมูย่างก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสันคอหมูก็ได้เช่นกัน แล้วนำไปย่างบนไฟอ่อนๆใช้ถ่านอ่อนๆนะคะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆให้สุกเหลืองน่าทานเลยนะคะไปค่ะ ไปดูวิธีการทำสูตรซอสหมักไก่ย่างกันค่ะ มาดูเครื่องปรุงในการทำไก่ย่างในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ไก่ย่างออก็จะใช้เป็นไก่ส่วนปีกนะคะ แล้วก็เป็นสะโพกไก่ค่ะ ปีกก็เป็นแค่ปีกบนนะคะเพื่อนๆ ปีกบนบวกปีกเล็กนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า 5 ช้อนโต๊ะ น้ำมันถั่วเหลือง 3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 6 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะ สามเกลอนะคะ ก็มีกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ จะใช้เป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ วันนี้จะใช้กระเทียมอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีอยู่ที่ 6 รากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีพริกไทยตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ ไก่ทั้งหมดวันนี้ใช้อยู่ที่ 2 กิโลต่อส่วนผสมทั้งหมดที่พูดมาข้างต้นนี้นะคะ ไปค่ะ เราไปหมักไก่กันก่อนนะคะ เรามาผสมตัวซอสหมักกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเตรียมชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าว จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ สามเกลอค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ น้ำวันนี้ใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ เพื่อนๆจะได้ละลายน้ำตาลง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวไก่ย่างมีสีแดง สีสันนะคะ สามารถใส่สี ได้นะคะ สีออกแดงออกเหลืองอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนออนะคะ เพิ่มสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะ นิดเดียวนะคะ เพื่อนๆแค่ให้มีสีเข้มขึ้นเท่านั้นนะคะ นิดเดียวค่ะประมาณสัก 4-5 หยด แล้วก็ลองดูก่อนนะคะว่าสีเข้มขึ้นไหมนะคะ เรียบร้อยค่ะละลายเรียบร้อยก็ นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหมักค่ะ ส่วนตัวปีกไก่นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะออก็ใช้มีด แร่ตรงกลางนิดนึงแต่ว่าไม่ให้ มาถึงข้างนอกนะคะเพื่อให้ไก่สุกเร็วนั่นเองเนาะ ส่วนสะโพกนะคะ ก็แร่เนื้อนะคะตรงที่มันหนาๆนะคะเพื่อนๆแร่ออกไปให้บางลงเพื่อจะได้สุกง่ายนะคะ ไปค่ะหมักกัน ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาเข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะประมาณ จะใกล้ๆจะ10 โมงนะคะเพื่อนๆออก็จะ หมักนอกตู้เย็นเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวออจะย่างตอนเที่ยงนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปทำ ขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ วันนี้ออซื้อไก่มาทั้งหมด180 บาท เดี๋ยวก็มานับดูว่าจะได้กี่ปีกเนาะ นับไปแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วลืมนะคะ ก็ อันนี้ก็คือ สูตรหมักต่อ2 กิโล เราจะนวดให้เขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้เข้าไปในเนื้อนะคะ นวดสัก5 นาทีก็ได้ค่ะเพื่อนๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ ถ้าเพื่อนๆจะทำขายช่วงเช้า หรือช่วงเย็นเพื่อนๆก็หมักใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ แต่ของออหมัก1 ชั่วโมงนอกตู้เย็นนะ ถ้าสียังไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพิ่มสีได้นะขอสีอีกนิดนึงค่ะ อยากให้สีเขาเข้มนิดนึงนะคะเวลาเราย่างจะได้ดูน่ากินเนาะสีไม่ซีดเกินไปนะคะ ก่อนที่จะย่างก็จะเสียบไม้ค่ะเพื่อนๆให้ปีกเขาดูตรงๆนิดนึงเนาะจะได้ดูน่ากินนะคะส่วนสะโพกออไม่ได้เสียบนะคะ และเทคนิคที่ทำให้ไก่สุกง่ายสุกเร็วไม่เปลืองถ่านในการย่างนะคะก็คือใช้วิธีการอบนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเรา จะสะดวกแบบไหนก็ได้นะคะอบเอาก็ได้ อบก็ได้นึ่งก็ได้แล้วก็นำไปย่างนะคะให้เกรียม จะได้สุกถึงข้างในนะคะเพราะว่าบางทีเราเพื่อนๆอาจจะเคยซื้อไก่ย่าง แล้วเอาไปรับประทานนะคะไก่ส่วนนี้ยังไม่สุกเนื้อยังแดงอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะบ่อยเนาะ แต่ถ้าเราค่อยๆย่างไปก็ไม่ซีเรียสค่ะเพื่อนๆมีไฟมีถ่านก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ คุมไฟให้ได้นะคะนี่ค่ะ หมักไว้นะคะเพื่อนๆหมักไว้อย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเอาฝามาปิดไว้เนาะ แค่นี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ หมักไก่ไว้อย่างนี้1 ชั่วโมง ข้างนอกอุณหภูมิปกตินะคะ แต่ถ้าเราจะหมักไว้ข้ามคืน เอาไว้สำหรับย่างพรุ่งนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็เอาหมักใส่กล่องปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ นี่ออหมักมาครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวออจะนำไก่ที่เราหมักไว้แบบนี้นะคะ ไปอบนะคะ เพื่อให้สุกเร็ว และเป็นการประหยัดเวลาในการย่างนะคะ เพราะว่าออใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ ออจะนำไก่ไปอบ 30 นาทีแล้วเดี๋ยวคือให้ข้างในสุกชัวร์เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยนำไปย่างทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเตาอบ เพื่อนๆใช้เตาถ่านย่างก็สามารถย่างไฟอ่อนๆ คุมไฟ ย่างไปเรื่อยๆให้สุกได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องไปอบแบบออนะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรหมัก เป็นสูตรที่ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากให้สุกแบบไม่อบไม่ใช้เตาถ่านเยอะ ใช้วิธีการนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวออจะเสียบไม้แล้วก็เอาไปอบค่ะ ทุกครั้งที่จะเสียบไม้ย่างนะคะ ให้เพื่อนๆแช่ไม้ ในน้ำสักพักหนึ่งนะคะ เวลาเราไปย่างไม้จะได้ไม่ไหม้เนาะ เสียบไก่กันก่อนค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าเราเสียบแบบนี้นะคะ ให้ปลายมาถึงตรงปีกเล็กเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ตรง เนาะเขาก็จะได้ตรงทุกไม้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ปีกไก่ก็บางเจ้าเขาก็ขาย10 บาทแล้วเนาะ3 ไม้ 20ได้อยู่ไหมอ่ะ ไม่น่าได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้อะไรก็แพงเนาะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพได้นะคะ เพราะว่า บ้านเราเนี่ยคนไทยอ่ะชอบกินปิ้งย่างเนาะ อ๋อเสียบแต่ปีกอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆสะโพกอ๋อไม่ได้เสียบนะ ตั้งเตาอบวอร์มอบเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาไปอบกัน จะได้ประหยัดในเวลาในการย่างนะคะ ตอนเสียบก็ระวังมือนะคะเพื่อนๆ นี่คือปีกไก่ที่ออ เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เอา ตัวน่องนะคะ วางข้างบนนะ เพราะว่าน่องเนี่ยจะสุก จะหนากว่านะคะเพื่อนๆ ก็เอาวางข้างบนอย่างนี้ไปเลย ส่วนน้ำซอสเดี๋ยวเราจะใช้แปรงปัดตอนที่เราย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ปิด ฟอยล์ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เพื่อนๆไม่ต้องทำก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าย่างเตาถ่าน ย่างแบบไฟอ่อนๆได้ก็ย่างไฟเตาถ่านได้เลยนะจ๊ะ ไปค่ะไปอบกัน นี่ครบเวลานะคะ30 นาที ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะเอามาย่างกันไปย่างเลย นี่เลยจ้า มันจะสุกอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำมาย่างต่อ อันนี้คือตัวน้ำหมักที่เหลือนะคะ เราก็จะเอามาทานะคะเพื่อนๆ สีจะได้สวยๆนะ ชิ้นนี้ใหญ่มากอ่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ย่างไปจนเหลืองเนาะ เอาจนเหลืองสุกสวยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนย่างเสร็จนะ ตัวเองดูนะ ใกล้แล้วนะ สีเริ่มสวยแล้วนะคะ นี่ไก่ย่างของเรา ถ้าเพื่อนๆใช้เตาถ่านย่างเนาะค่อยๆย่างไปเนาะ สีก็จะสวยกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นไฟแบบเตาไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใกล้จะได้กินข้าวแล้วเด้อ หอมหอม ดูควัน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังมองหาอาชีพเสริมว่าจะทำอะไรดี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ออด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณค่ะ